ในกรณีที่สาเหตุของการเกิดจุดด่างดำ กระ และฝ้า อันเนื่องมาจากภาวะ Hyperpigmentation ซึ่งแปลว่า ภาวะที่เซลล์ผิวหนังมีภาวะการสร้างเม็ดสีเมลานินมากเกินไป และเกิดความไม่สม่ำเสมอบนผิวหนัง Tri-HERBOSOME Concentrate Serum สามารถรักษาฝ้าให้จางลง และสามารถรักษาให้หายได้ จากรีวิวของลูกค้าจริงที่ใช้ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum ในระยะเวลาไม่ถึง 4 สัปดาห์ ตั้งแต่ได้ใช้ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum เพียง 2 สัปดาห์ รู้สึกได้ถึงความเนียนนุ่มของใบหน้า โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย และทำกิจกรรมกลางแจ้ง ทำให้เกิดรอยด่างดำที่มีลักษณะเป็นวงที่ผิวแก้ม ใบหน้ามีความหมองคล้ำจากการตากแดด เมื่อใช้ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum รอยด่างดำตรงบริเวณแก้มลดลงอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าดูสว่างใส ผิวดูกระชับ รูขุมขนเล็กลง และสิ่งที่ประทับใจ คือในส่วนของร่องรอยตรงบริเวณลำคอที่ลดลง จากอายุที่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งถุงใต้ตาลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน สมัยก่อนใบหน้ามีความแห้งกร้าน หลังจากได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ครั้งแรก รู้สึกถึงความนุ่มขึ้นของใบหน้า ปัญหาฝ้าและกระที่มีบนใบหน้า ค่อยๆจางลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเมื่อก่อนใช้แต่ผลิตภัณฑ์ของเคาน์เตอร์แบรนด์ แต่ใบหน้าก็ยังรู้สึกไม่ได้รับความชุ่มชื้นที่เพียงพอ ในปัจจุบัน ใบหน้ามีความเนียนและนุ่มขึ้นมาก รูขุมขนดูกระชับ รู้สึกประทับใจมาก ใช้เพียงตัวเดียวแล้วจบ หลังได้ลองใช้ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum รู้สึกถึงความชุ่มชื้น เรียบเนียน เต่งตึง รูขุมขนมีความกระชับ และสีผิวที่คล้ำเริ่มจางลง รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์ของ NALANYA Herbs มาก เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพร เนื้อครีมซึมลงสู่ผิวหนัง ไม่รู้สึกเหนียว ผิวหน้ามีความชุ่มชื้น รอยฝ้าจางลง ที่สำคัญราคาจับต้องได้ ครั้งแรกที่ได้ใช้ รู้สึกได้ถึงความนุ่มของเนื้อเซรั่ม ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมเร็ว ให้ความชุ่มชื้นดี และลดจุดด่างดำได้ภายใน 2-3 วัน ฝ้า มีลักษณะเป็นรอยคล้ำสีดำหรือสีน้ำตาลอ่อน มักเกิดขึ้นบนใบหน้าบริเวณโหนกแก้ม คาง และหน้าผากเป็นส่วนใหญ่ มีหลายสาเหตุด้วยกัน คือ สาเหตุมาจากฮอร์โมน สาเหตุมาจากการใช้เครื่องสำอางบำรุงผิว ที่ไปกระตุ้นการทำให้เกิดการสร้างเม็ดสีเมลานินเพิ่มมากขึ้น และสาเหตุมาจากรังสี UVA และ UVB ในกรณีนี้ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum สามารถรักษาฝ้าให้จางลงได้โดยลำดับ จนกระทั่งหายไปในที่สุด เมื่อใช้เซรั่มเป็นระยะเวลาติดต่อกันนาน 3 เดือน ซึ่งระยะเวลาในการหายนั้นขึ้นอยู่กับความรุนแรงของฝ้าที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของแต่ละคน Tri-HERBOSOME Concentrate Serum มีฤทธิ์ตามงานวิจัยที่สามารถรักษาฝ้าบนใบหน้าได้ดังนี้ มีฤทธิ์เป็น Antioxidant โดยยับยั้งสารอนุมูลอิสระหรือออกซิแดนต์ที่เกิดขึ้นจากรังสี UVA UVB และมลภาวะอันเป็นพิษ เช่น ฝุ่น PM 2.5 ซึ่งออกซิแดนต์ที่เกิดขึ้นจะไปกระตุ้นเซลล์เมลาโนไซต์ให้สร้างเม็ดสีเมลานินเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดภาวะ Hyperpigmentation คือภาวะการสร้างเม็ดสีเมลานินมากกว่าปกติเป็นอย่างมาก อนุภาค Tri-HERBOSOME จากเซรั่มคือสารสกัดบริสุทธิ์ของสมุนไพรแก่นมหาดและสมุนไพรมะขามป้อม จะซึมลงลึกสู่ชั้นผิวหนัง เพื่อไปช่วยยับยั้งเซลล์เมลาโนไซต์ไม่ให้สร้างเม็ดสีเมลานิน จึงทำให้ฝ้าเกิดร่องรอยจางลงโดยลำดับ เมื่อใช้ Tri-HERBOSOME Concentrate Serum ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 3 เดือน NALANYA Herbs คือแบรนด์ของคนไทย เป็นอัญมณีแห่งนวัตกรรมเครื่องสำอางบำรุงผิวจากสมุนไพร ได้ผลิต Natural Skincare ซึ่งเป็นแบรนด์แรกของคนไทย ที่มีมาตรฐานเทียบเท่า global brand ทั้งหลาย NALANYA Herbs ความภาคภูมิใจของคนไทย